ชายของแม่คุณชายของแม่
เอาเฮ้ยทำไงทำไมต้องเอาเสื้อออกมาทำไม เอาเก็บไว้ที่เดิม เก็บเก็บหรือมาทำไม เร็ว หรือไว้ทำไมเอาไปไหนเนี่ย มารับผิดชอบก่อน เตอทำไมทำอย่างเงี้ย เอาเฮ้ย ยังไง เร็วเก็บเก็บดูดิ หรือเสื้อผ้าได้ยังไงเนี่ย เร็ว พีเตอร์ เธอทำอะไร เธอทำอะไร ยังไงของเธอ เตอ
ง่วงละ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 ไอ้บ่าว โอ้ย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 
โดนน้องนะอินเตอร์ นั่นนั่นเฮ้ยมันเป็นไรไหม เฮ้ย นักเลงเหรอ ยังไงเนี่ย
นอนน้อยอะ
น้อยน้อย อ่าเต้นเต้นเต้นเหมือนพี่โปรแกรมสิลูก โอ้ย